อากาศดีอีกตามเคยจ้ะ 25 องศานะจ๊ะ ตอนนี้สาวพิกุลก็จะออกหาเลาะไปทะเลสาบค่ะพี่น้อง เดี๋ยวตอนไปถึงทะเลสาบ สาวพิกุลก็สิอัปเดตให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะจ๊ะ ตอนนี้ก็กำลังเดินทางไปอยู่จ้ะ ตอนนี้เราก็ต้องเดินทางไปทะเลสาบค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็ชมวิวข้างทางไปก่อนเด้อค่ะ ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย คิดถึงกันวันละนิดชีวิตแจ่มใสเด้อค่ะพี่น้อง เบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันและกันนะคะ สิได้ถ่ายวิวงามๆ มีกำลังใจถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งทุกมื้อทุกมื้อเนาะค่ะเนาะ การเป็นอยู่ใน Finland ก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะจ้ะ อากาศปลอดโปร่ง ไม่มีมลพิษนะจ๊ะ รถราก็บ่หลายคืออยู่เมืองไทยเด้อพี่น้อง บ้านเมืองเขาก็สะอาดสะอ้าน อุดมสมบูรณ์ ค่ะพี่น้อง มาค่ะมา ตามสาวพิกุลมาค่ะพี่น้อง จะพาไปชมทะเลสาบนะจ๊ะ ตอนนี้ก็อยู่ในรถจ้า อีกจักหน่อยก็สิฮอดแล้วล่ะจ้า ปั๊มน้ำมัน Finland ก็จะเป็นอย่างนี้ละจ้า เพราะว่าต้องเติมน้ำมันเองค่ะพี่น้อง บ่มีอันคนอันพนักงานสิมาเติมใส่รถให้คืออยู่เมืองไทยเด้อค่ะ อยู่เมือง Finland ก็ต้องช่วยเหลือตัวเองค่ะพี่น้อง ต้องเติมเองจ่ายเงินเองค่ะพี่น้องค่ะ จะพาช วิวข้างทางก่อนนะคะ ก่อนจะถึงทะเลสาบค่ะพี่น้อง นี่หน้าฮ้อนฟินแลนด์ก็จะมาตีกอล์ฟกันนะคะ อันนี้เป็นสนามกอล์ฟด้วยค่ะพี่น้อง สนามกอล์ฟ สนามกอล์ฟตีกอล์ฟออกกำลังกาย ค่ะพี่น้อง เห็นบ่คนมาตีกอล์ฟยังหลายเลยมื้อนี้ สนามตีกอล์ฟ คนตีกอล์ฟค่ะพี่น้อง โอ้ยอยากไปตีน้ำเทเด้ สนามกอล์ฟค่ะ นี่ ตอนนี้ ก็ใกล้จะถึงจุดหมายแล้วนะคะ พี่น้องเอ้ยเหมือนปั่นจักรยานกันค่ะพี่น้อง พี่น้องขาตอนนี้ก็ถึงทะเลสาบแล้วนะจ๊ะ คนมาอาบแดดหลายหลายพี่น้อง ตอนนี้คนมาอาบแดดค่ะพี่น้องเบิง สวยงาม สวยงามตามท้องเรื่อง งามคักเลยค่ะพี่น้อง สิพามา เบิ่งน้ำค่ะน้ำใส น้ำใสสะอาดนะจ๊ะ น้ำใสสะอาดค่ะพี่น้อง ชาว Finland ก็จะมานั่งอาบแดดกันนะคะตอนนี้ ว้ายมีนก ไปสั่มผู้นก มีนก โอ้ย มีลมจะไม่ร้อนค่ะพี่น้อง ลมก็ดีดี งามปะค่ะพี่น้อง พามาชมวิวสวยๆนะจ๊ะ สวยงามค่ะพี่น้องค่ะ ชายหาดขาวสะอาดด้วยค่ะพี่น้อง สวยงามนะจ๊ะ โอ้เพิ่นว่ายน้ำโอ้ยมีการว่ายน้ำพร้อมพี่น้องเอ้ย เบิ่งเบิ่งค่ะ ชาวฟินแลนด์มาอาบแดดกันค่ะพี่น้อง มานั่งอาบแดดกันนะจ๊ะ สาวพิกุลก็จะซื้อไอศกรีม ค่ะพี่น้อง แต่ว่าก็รอคิวยาวยาวจักยามใดสิได้ซื้อบุบัด ตอนนี้รอค่ะ รอซื้อไอติมค่ะพี่น้อง รอไอติมค่ะ
Niin.